ช่อนว่ะ เอ้ยเอ้ย
โอ้ดูจะโด
<laughs> ช่อนเออกัดไว้อยากจะโดนเลยอ่ะ
เห็นเลยเมื่อกี้เห็นอะ
เดี๋ยวช่อน
มันรอแล้วมันรอพอเหยื่อมันเห็นมันรอมันหันหน้าอย่างนี้เลยนะ
ชาร์จชาร์จ
ออกเลย
<laughs> ไอ้กัดเหมือนจะโดนเลยนะแล้วแม่งหมุนน่ะ ขู่ดูน้ำ เนี่ยช่อน เกี่ยวนิดนึง เกี่ยวปลายปาก กิน popper นะครับปลาช่อน โหดเกิน ช่อนกิน popper ช่อนกิน popper คลองชะโด
แรกไม่โดน แรกไล่
อย่างเอาอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวนะ โหต้องเกี่ยวอ่ะ ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายนะ